หลุดตลอดเนี่ย คือตอนท่องมันได้แต่พอท่องเสร็จแล้วมันไม่ได้ทวน พอไม่ได้ทวนแล้วหลุด นะพวกเราเนี่ย ลุยพวกนี้ไว้เลยปั๊บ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 มันจะเป็นอัธยาศัย ครั้งหนึ่งเราก็ได้รู้คำสอนของพระพุทธเจ้ารู้สามารถทรงจำปาฏิโมกข์พอจำได้แล้วต่อไปจะเป็นอัธยาศัยทุกภพทุกชาติ ไปในชาติต่อไปจะเป็นคนแทบไม่ต้องท่องเลย แค่เปิดปุ๊บมันจำได้เลยครับสัญญาเก่ามันเก็บไว้หมดแล้วเป็นขนาดนั้น งั้นบุคคลเหล่านี้มันเป็นเนื้อเป็นตัวเขาแล้วเนี่ย เข้าไปในอัตภาพไหนแล้วเขาจะจำพวกนี้ได้ ตัวสัญญาเหล่านี้มันจะคอยกระตุ้นเตือน จะทำให้รู้เข้าใจวินัยกฎเกณฑ์กติกาแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้า ลองคิดดูที่คนบางคนยอมทรงพระไตรปิฎกไว้เลยใช่ไหม ไม่อยากจะจำเรื่องอื่นสู้จำพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าดีกว่ามีความสุขกว่านี้เป็นต้นนี่เป็นแบบนี้